ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้จองเหรียญนะครับเจริญพรล่างนะครับผม เจริญพรล่างนะครับตอนนี้ก็ที่จองไปนะครับก็ได้ พระมาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เหรียญเจริญพรล่างนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับบล็อกสองนะครับเป็นบล็อกขอบธรรมดานะครับ เจริญพรล่างก็จะมีสามบล็อกด้วยกันนะครับบล็อกแรกนะครับก็จะเป็นบล็อกปล้องอ้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบล็อกสองบล็อกสองนี่ก็จะเป็นแบบขอบเรียบนะครับ แล้วก็บล็อกที่สามก็จะเป็นบล็อกแบบ เต็มองค์นะครับ รุ่นนี้นะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับผม หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม อันนี้เป็นเหรียญนะครับที่ระลึกนะครับวันวางศิลาฤกษ์อาคารเรียน อนุบาลนะครับผม โรงเรียนโคกเดื่อนะครับวิทยาเมื่อวันที่สิบสี่ กันยานะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้า เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมถ้ามองผิวเผินนะครับเกือบจะเหมือนเนื้ออัปปาก้าหรือเป็นเนื้อเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นทองแดงผิวเงินนะครับหรือ อทองแดงพลายเงินนะครับ เหรียญสวยมากนะครับในเหรียญนี้ ครับ เดี๋ยวลองซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรูปเหมือนนะครับเป็นรูปเหมือนที่เหมือน หลวงปู่มากเลยนะครับในรุ่นนี้ ต้องบอกว่าละเอียดมากครับของทีมงานของคุณป๋องสุพรรณนะครับ ของท่านที่แกะบล็อกแม่พิมพ์ก็เป็นคุณบิ๊กบางใหญ่ ครับผมเป็นอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าแกะรูปหลวงพ่อนั้นได้เหมือนองค์จริงมากๆเลยนะครับเป็นรูปเหมือนที่เหมือนมากๆนะครับ สวยมากนะครับแล้วก็เหมือนเหรียญนั้นก็มี คล้ายเหรียญที่มีชีวิตนะครับเหมือนใบหน้าหลวงพ่อนั้นมีชีวิตนะครับ เหมือนจริงๆครับเดี๋ยวลองซูมให้ดูด้วยนะครับผมผมไม่ได้แกะซีลออกเลยนะครับ นี่นะฮะ คมทุกอย่างคมหมดผิวหน้าหลวงพ่อนะฮะ เป็นรอยนะครับริ้วรอยต่างๆริ้วรอยของ เหมือนองค์จริงนะครับนี่ฮะ มุมปากนะครับ ต้องบอกว่าทีมแกะ มกแม่พิมพ์นี่สุดยอดจริงๆครับอาจารย์บิ๊กบางใหญ่ นี่ฮะ มุมปากนะครับ ผิวหน้าโหนกแก้มจมูกนะครับ นี่สังคตินะครับผมสังคติ สังคตินะครับผม วท ตัววแหวนนะครับแล้วก็ตัวทอธง แล้วก็ทอทหารนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสัญลักษณ์ตัวย่อนะครับย่อมาจากวัดทันทหารนะครับ อันนี้ก็เป็น โค้ดนะครับโค้ดแล้วก็ดูลายลายจีวรนะครับ จะเป็นผิวเป็นเม็ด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 นะครับเต็มก็เหมือนเหมือนจีวรจริงๆเลยนะครับ เนี่ย องค์จริงเลยนะครับผม สวยมากครับแล้วก็ขอบเหรียญนะครับก็จะมีเป็น เป็นเกลียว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 รอบเลยนะครับ หูเหรียญก็ตันนะหูเหรียญแบบตันนะครับผมไม่ได้เจาะนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ ด้านข้างด้านขวาของหลวงพ่อก็จะมี ศาลาร้อยปีนะครับ เป็นยันคล้ายของหลวงปู่ทิมคล้ายๆนะครับศาลาร้อยปีตรงนี้นะครับ นะครับก็เป็นการตอกโค้ดเหมือนกันนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ร้อยปีนะครับเป็นรูปศาลา นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันดวงนะครับ ด้านหลังเป็นยันดวงนะครับผมยันดวงของหลวงพ่อนะครับ นะครับวันที่สิบสี่นะครับกันยายนหกสามนะครับ นะ ด้านหลังนะครับ ที่ระลึกนะครับอาคาร สร้างอาคารนะครับร้อยปีนะครับบารมีหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ บล็อกที่นิยมนะครับตรงคำว่านครสวรรค์นะครับ ถ้าเป็นอีกบล็อกหนึ่งก็จะจะจะไม่มีตัวรอเรือนะครับคำว่านครตรงนี้นะฮะ แต่อันนี้ของผมนี่ก็จะมีนครแต่ผมก็จะมีเหรียญนึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็รอชมอีกหนึ่งคลิปนะครับ นะครับ ตรงรอเรือตัวนี้นะครับ รวยไม่ต้องรอนะครับในอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นทองแดงนะครับทองแดงผิวเงินหรือทองแดงพลายเงินนะฮะ ขอบตัดด้านข้างนะครับผมขอบตัดด้านข้าง คมกริบเลยนะฮะเหรียญใหม่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมก็ยังแบ่งเช่าบูชาอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะให้ ไลน์ทิ้งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ